เรืออะไรนั่น
เรือโจรสลัด
จากขาดท่อนขาดครึ่งเป็นสองอัน
อือฮึ ใช่
ยังเอามารวมเป็นหนึ่ง
ใช่ ยอมเลยยายไม่ได้ยอม
อ่ะ
ยอมไม่ได้มันต้องเจออี
ยอมไหมเอายังไงมาเจิด
พีนี้ นี่ไงมาดูเลย เอาละนี่ engine ของเราแล้วเลย สนุกมากเลย
ไปแล้วตัว
สวัสดีก่อน
ไม่ได้การแล้ว
สวัสดีก่อนเลย
งานนี้เราต้องสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ไม่ได้การแล้ว
สวัสดีครับ
ตอนนี้บรรเจิดมีคู่แข่ง นิ่งนอนใจไม่ได้
เจอบรรลุเข้าให้กูแย่เลย
หลายๆคนดูแล้วใช่ไหมคะ
แย่แล้ว แย่แล้ว ใน อี พี ที่แล้วไง
เรืออะไรนั่น
เรือโจรสลัด
จากขาดท่อนขาดครึ่งเป็นสองอัน
อือฮึ ใช่
ยังเอามารวมเป็นหนึ่งคือ
ใช่ เครื่อง twin เครื่อง
ไปได้แรง
ไม่ได้แรงด้วย
โคตรเพี้ยนเลย
ยอมเลยยายไม่ได้ยอม
อ่ะ
ยอมไม่ได้มันต้องเจออี
ยอมไหมเอายังไงบรรเจิด
พีนี้ นี่ไงมาดูเลย
ตัวสู้เขาได้เปล่า
ไม่ได้เล่กูต้องเอาด้วยกล
อ่ะ
ไม่ได้มนกูต้องเอาด้วยคาถา
อ่ะ
ไม่ได้หมากูต้องเอาแมว
เออ
ไม่ได้อีแต๋วกูต้องเอาอีต้อย
ไหนยังไงแล้วตัวมีอะไรไปสู้เขาวันนี้
นี่ไง
วันนี้เป็น อี พี อะไร
อี พี นี้เราจะเป็นอัปเกรดเรือเวอร์ชั่นสอง เราจะยอมแพ้ไม่ได้ เพราะถ้าเราแพ้เราจะเสียเรือ เราท้ากันไว้แล้วว่าถ้าใครแพ้เสียเรือ
เวอร์ชันแรกมันเครื่องมันไม่ติดไม่ใช่เหรอ
หัวเทียนบอดอย่างเดียว
จริงอะ
จริงๆ กลับมาเปลี่ยนหัวเทียนติดเลย
ที่มันไม่ติด ที่มันขับไปไม่ถึง
โอ้โห
เพราะว่า
หัวเทียนบอด
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ป้าบเลย
สตาร์ทให้ดูอีกรอบได้ไหม
นี่อ่ะเนี่ยนี่ติดแล้ว
ตอนนี้ติดแล้ว
ใช่
อ่ะไหน
นี่การ์ดแบบง่ายมากเลย
ว้า
ง่ายมากเลยป่ะ ง่ายแบบง่ายเลยอ่ะ
ของนาเด่นเขาสองเครื่อง
อือหือ เออ
แล้วตัวล่ะจะมีกี่เครื่อง
เครื่องเดียวพอ โบใหญ่เกียร์ซิ่ง
ชัวร์
ชัวร์
เดี๋ยวก็กลับไม่ถึงอีกอ่ะต้องไปจับ
ถึงนี่ เดี๋ยววันนี้ทำเสร็จ เดี๋ยวไปลองอีกรอบหนึ่งเลย ลงแม่น้ำอีก
ถ้าไปแล้วขากลับต้องจับเรือเขาเนี่ยอายขายขี้หน้าเขาใหญ่นะ
ไม่ ไม่มี ไม่มีแน่นอน วันนี้เดี๋ยวลงเดี่ยวเลย วันนั้นอาจจะเป็นพ่อก็ได้ ตัวเฮงก็คือพ่อ เออ
ตัวซวย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาอัปเกรด
ถูก
คันตั้งชื่อหน่อยดิ
คือก็ลำนี้เรือบรรเจิดไงเออ
อ๋อ วันนี้เราจะมาอัปเกรดเรือบรรเจิด
ใช่แข่ง
ให้ไปสู้กับเรือของบรรลุ
เรือบรรลุเออ
มาจะอัปเกรดยังไงตอนนี้
อีพี ที่แล้ว เอฟ ซี บอกว่าพี่มันไม่มีหางเสือ มันขับไม่ได้หรอกเรือ
ของนาเด่นเขามีหางเสือนะ
ถูกตรงเป๋วเลย
เออ
เออ จะใหญ่จะเล็กก็ขอให้มีหางเสือ
หางเสือนี่มีหน้าที่ทำอะไร
ก็ให้เครื่องเนี่ยมันตรงไง มันตรงก็จะดันเรือตรงไปด้วย
จริงเหรอแล้วมัน
ใช่ถ้าไม่งั้นอ่ะ มันก็จะแขว่งเนี่ย เนี่ย มันไม่มีตัวพา มันก็ไปของมันเรื่อยเรื่อยเปื่อย
แล้วตัวจะทำยังไงตอนนี้
นี่ไง เราก็มีเหล็กแล้วนี่ไง แล้วก็เชื่อมใส่เข้าไปนี่ แล้วเราก็ปาด นี่อย่างเงี้ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ เนี่ย
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ มันต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะ
นี่เลย
อย่างแรกเราจะเพิ่มหางเสือเข้าไป
ถูกต้อง
ทำไมไม่เรียกว่าหางปลาล่ะ
ไม่รู้ว่าทำไมหางเสือไปอยู่ในน้ำได้ แต่ทำไมหางปลาไปอยู่ที่ไฟฟ้าได้ทำไมหางหนูไปอยู่บนรถยนต์ได้
นั่นแหละดิ ใช่ เออ
ทำไมนมหนูก็ไปอยู่ในรถทำไมปีกผีเสื้อก็ไปอยู่ในรถ
นั่นแหละดิ ทำไมอ่ะ
งงไปหมดแล้ว
กูไม่เข้าใจกูงง
เอาเป็นว่าเราปิดคลิปเราไปหาคำตอบกันไหม
เออทำไมแคมเนี่ยไปอยู่ที่ผู้หญิง
เออทำไมมันไปอยู่ที่รถ
ใช้อะไรมั่วซั่วพวกอันนี้บ้าแล้วไงเนี่ย
นี่เราทำหางเสือวันนี้นี่นี่นี่
อย่างแรกพาไปดูหน่อยวันนี้พี่ยิ้มจะทำเพิ่มอัปเกรดหางเสือตรงนี้
นี่เลยนะ อือฮึ ถูกต้องถูกต้อง
แต่ตัวรู้ป่ะหน้าตา
พ่อมาพ่อมา
ไปดิตัวไปดิตรงนี้มันร้อน
ฮะ
ตรงนี้มันร้อน ไปยืนคุยในร่ม
เหี้ย พ่ออีมาเร็วเร็วเร็ว ไม่ได้เล่ต้องเอาด้วยกล
พ่อพ่อพ่อมาดู วันนี้เราจะมาอัปเกรดเรือไอ้บรรเจิดไม่ให้น้อยหน้าเรือนะเด่นไอ้บรรลุนี่
นี่ไง
ผ้าสามสี
มีผ้าสามสีแล้วเออ
พวงมาลัยพวงมาลัยมานู่นนู่น
นี่อย่างนี้เลย
อ่า
อืม
เนี่ยพ่อ
อืม
ได้พอได้ไหม
แค่นี้แล้วก็แรงขวาแล้ว
แค่นี้ยังไม่หมดนะพ่อเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการตกแต่งเรือรอบคันกำลังไปเตรียมอุปกรณ์มา
เนอะ โอเค
เย็นนี้อย่าลืมนะไปเทสด้วย
เรายังไม่เอาไปประชันหรอกเราเอาไปเทสก่อนพ่อมีอะไรแปลกประหลาดอีกพ่อมาเลยเราจะแต่งไป
ลงแม่น้ำด้วย
ไอ้ลำเนี้ยเหรอ
สู้กับ ใช่
ลำนี้ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> มันมันคือมองแล้วมันไม่รู้จะตกแต่งยังไง
โถของซิ่ง
ก็คือขั้นตอนแรกมันก็แค่ทำ
หางเสือ
หางหางเสือก็พอแล้ว
ก็ดีแล้วใช่
ใช่แล้วก็ให้เครื่องคล่องๆ
คล่องใช่
ก็น่าจะโอเคความเร็วก็น่าจะได้แรงกว่าของตาเด่นเพราะว่ามันเบากว่า
ถูก แรงอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะขับไปบ้านตาเด่นเลยไปอวดหน้าละหน้าบ้านเลยเดี๋ยวเขาไปคนเดียวเลยรับโทรศัพท์ด้วยนะเออไปเนี่ยปกปก
แต่ไม่ท้าแข่งเหรอวันนี้
วันนี้ไม่ท้าแข่งเขาเรียกว่าไปเยาะเย้ยก่อนไปเยาะเย้ยเออแล้วน่าเอามาทดสอบดูก่อนไงเดี๋ยวเราจะจัดการใน อี พี หน้า อี พี นี้เราขอทำอะไรทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนเรือที่แบบว่าแพ้ไม่ได้ก่อน
โอเค
ใช่จัดไปลุย
เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะคะว่าเราจะอัปเดต
จะเอาใบนั่นไหม ใบตัดหญ้าเก่าอ่ะพ่อ
เรือไอ้บรรเจิดอ่ะให้มันเป็นยังไงจะให้มันสะดุดตาแล้วก็ล่องดีด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเรือไอ้บรรเจิดเวอร์ชั่นสองตัว ทำไมพ่อเขาแลไม่ค่อยปลื้มเรือไอ้บรรเจิดเลยอะ
เรือมันดีอยู่แล้วไงพ่อก็เลยไม่รู้จะติ
มึงไม่ต้องไปใบตัดตรงตัดหญ้ามึงไปเอาหนังยางมา
อะไร ไหน ไหนใคร
เส้น
ได้เหรอพ่อได้เหรอ
นาเด่นเขายังมัดเชือกเลยตัว
มึง เออนี่
เราอย่ามาเชื่อมอะไร
นี่
กูน่าจะคิดเยอะเกินไปใช่ไหม
นี่
ใช่อย่าคิดเยอะ
เห็นไหม มึงไม่ต้องไปออกไปออกมึงเอาหนังยางมาไม่กี่เส้นเนี่ยไม่มีหลุด
จริงเหรอพ่อ
เนี่ย
เราลองเชื่อพ่อสักครั้งไหม
เฮ้ย
เห็นไหมเขาล็อกเลย
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
หูมันจะกินอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้มันแรงเกินนะไปแค่นี้มันก็พอแล้วแล้วมันจมลงไปมันก็ไปไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มึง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 เอาตรงไหนไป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 เป็นพายอ่ะไม่ใช่เนี่ยเงี้ย
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม ฮะใช่ไงไม่มีพายไง
มันมันไม่มีแต่ถ้ามึงมีไอ้นี่เข้าไปปุ๊บนี่
อ่า
โอ้โหความต้านนี่ พอ
โอ้นี่แค่ผูกนี่ก็เสร็จแล้วนะเนี่ยเรือเนี่ย
ใช่มึงไม่ต้องไปองไปออกไอ้ยิ้ม
โอ้กูคิดเยอะไปอีกแล้วเนี่ยโอ้
คือ เนี่ยมึงโอ้โหแดกเข้าไปเหี้ยเรือวิ่งช้าไปอีกยี่สิบ
หนักก็หนัก
เอางี้เหรอเอางี้เลยเหรอ
เออ
เอางี้ไหมอย่างงี้ไหม
เออไม่
ต้องอย่างงี้เหรอ
แหม่
ต้องต้านต้องต้าน
ตบแม่นะตบแม่นะ
ต้าน
ไอ้ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าดึง
พ่อมันมีอันเหล็กไงมัน
นี่นี่นี่มึงเอาไอ้นี่ไปฉาบปูนเหรอ
มันมีมันมีอันเหล็กมันมีอันเหล็ก
มึงไม่ต้องไปใช้เหล็ก
เฮ้ย
ไม่ต้องใช้แรกเราเราใช้อะไรพี่
มันติดสวะ
ไอ้เยิ้มแค่นี้มึงหักมันได้ไหมล่ะ
จริงเหรอพ่อต้องลองเชื่อพ่อสักครั้ง
วันนี้ลองเชื่อพ่อสักครั้ง
ใช่
อ่าเดี๋ยวที่นี่มันไม่มีเชือกอย่างของตาเด่น
อะไร อ๋อเชือกแกแม่งโคตรมหัศจรรย์
เชือกเชือกเชือกที่เขาปลูกต้นไม้อ่ะ
ไอเชือก ไอเชือกที่มันเป็น
มันเป็นเหมือนเชือกยืด
ไอ้นี่อ๋อพอรู้แล้ว
มีขาย
เหมือนเอ็นยาง
กางเกงใน
เออขอบเกงในอ่ะ
อ่าไปเอากางเกง
ใช่มันเป็นเชือกเกงใน
งั้นเราลื้อกางเกงในหมดทุกตัว
ในมา เออใช่ใช่ใช่
เจอกันแน่
วันนี้ตัวต้องร่วมมือกับพ่อแล้วนะสมานฉันท์นะ
ทำอะไรอย่าคิดเยอะทำแบบตะยังผูกผูกพันพัน
เออ
ใช้งานได้เหมือนกัน เอ้ย
วันนี้เราอย่าใช้ความ
เนี่ยกูจะลากตู้เชื่อมมาเนี่ยกูงานมาตรฐานไงวิศวะกูไปเจอบรรลุเขาให้เรือวิ่งได้เหมือนกัน
อย่าคิดเยอะ อี พี นี้นะคะเสนอคำว่าอย่าคิดเยอะ
ตายแล้วกูกูคิดเยอะไปเองนะเนี่ย
จาก อี พี ที่แล้วนะคะเราก็ได้คำตอบแล้วก็ได้อะไรข้อคิดมานะคะว่าเวลาทำอะไรเนี่ยอย่าไปทำอะไรให้มันเยอะให้มันเสียเวลาให้มันแบบให้มันเกินไปเราลองใช้ดูก่อนว่ามันดีไม่ดีแล้วค่อยปรับเปลี่ยนไปไม่อย่างนั้นเราจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะคะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะใช้ทฤษฎีนี้ว่าอย่าคิดเยอะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละอย่างที่เราจะเอามาประดับเอามาให้มันเกิดประโยชน์ในเรือไอ้บรรเจิดเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตายังไงรอติดตามในคลิปนี้เลย
A few moments later.
ตัวได้อะไรมา
บวกกับยัง
ได้อะไรมาโชว์
แฮะ
ยางใน
อ่า
ยางในรถ
ได้มันไม่หนักแล้วมันก็ไม่ขาด
จริง กูจะไม่เถียงพ่อ
เออลองลองทำตามพ่อดู
มาเนี่ย
เขาเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดลองดูซะหน่อย
เออ
เขาโตก่อนเราเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเราเขาอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ให้เขาทำเลยแล้วกันเดี๋ยว
ทำเลย
เราจะได้ไปลองกันเลยในบ่ายนี้ครับ
ตอนนี้เราที่ที่ครั้งที่แล้วก็คือเราขาดหางเสือกับเครื่องหัวเทียนบอดแค่นั้น
ถูก ใช่พ่อให้มันตรงนะพ่ออยู่แถวนี้ก็ได้
เราก็มีเกียงฉาบปูน
มันจะได้ ใช่ใช่
พลาสติกหนึ่งอัน
ใช่
แล้วก็เอายางในรถ
ใช่ อ่า
เอามามัด
ใช่
อ้าวดู สูตร อี พี นี้ชื่อคลิปว่าอย่าคิดเยอะ อี พี นี้ชื่อว่าอย่าคิดเยอะ
อย่าคิด
เนี่ย
อย่าคิดเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันลงไปมันก็จะลง
ไม่มันจะไปอย่างเงี้ยมันจะวิ่งอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวพ่อจะผูกแม่มันไอ้นั่นได้ไงนี่
หรอ
ผูกไม่ให้มันขยับได้
นี่ผูกให้มันอยู่ก่อนสิ
มันต้องอยู่นิ่งๆใช่ไหมพ่อมันต้องไม่ขยับใช่ป่ะ
อือหือ ถูก
แล้วทำไมของตาเด่นเขามีที่มันไปทางซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบปรับทิศทางได้อย่างเงี้ยอันคือหางปลาเหรอ
มัน อ่าปรับทิศทางไอ้ที่
อันนั้นมันหางเสือไม่จำเป็น
เองจะทำเหรอ
ไม่ทำ
โอ้ยไปทำทำไมของตาเด่นเขาจะเชือกผูกเชือก
มันมีประโยชน์อะไรอะพ่อ
ไม่จำเป็น
เออจะต้องไปทำทำไมเราก็หัน
มีเท่ๆใช่ไหม
สุดท้ายแล้วเขาก็มาคัดที่หางเรืออยู่ดี
ใช่เขาก็มาคัดที่หางเรืออยู่ดีเขาก็ทำไปแบบนั้น
เขาไม่ได้ทำเรือตายตัว
ใช่เองจะใส่เข้าไปมันก็ใส่เป็นแค่
เกะกะ
แค่เป็นการ
อ๋อเท่ๆอ่ะ
การโชว์การ
เท่ๆ
อ่าแบบโชว์แบบว่า
โชว์ แต่ใช้จริงอ่ะมันใช้ไม่ค่อยได้หรอก
เวลาเราลงแข่งสนามอะพ่อถ้าเรือเราแบบว่าโหดูเตะตาเนี่ยจะมีคน
ครู
อ่ะใช่
พ่อมันเลี้ยวอย่างนี้นี่เรือผมไม่เลี้ยวตลอดเลยเหรอ
โหเยอะไง
ไหน
เนี่ยน้ำมันจะวิ่งผ่าน
มันจะเป็นอะไรไปล่ะ
เรือมันเลี้ยวนะ
ก็เลี้ยวก็ไม่เป็นไรนี่เองเองก็พยายามคัดอย่าให้มันเลี้ยวส
อ๋อเดี๋ยวเอามาฝั่งนี้อันนี้มันติดหัวน็อตนี่มันติดหัวน็อตเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมาฝั่งนี้
ิ ไหนอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
หมุนมาฝั่งนี้
อ่าหมุนหมุน
เห็นไหม
หมุนมาฝั่งนี้เออ
อ่าอ้าวเอออย่างนี้แจ๋วเอออย่างนี้แจ๋วกว่า
เอ อ แค่นี้เราก็ได้หางเสือแล้ว
กันไหมอ่าใช่กันไม่ให้มันบิด
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนวัตกรรมนี้น้อยแต่มากซึ่งมีประโยชน์ยิ่งนักดู ดูนะครับ ว่าด็อกเตอร์เด่นกับด็อกเตอร์ยังใครมันจะแน่กว่ากันโรงเรียนไหนเขาจะสั่งสอนมาให้ฉลาดกว่ากัน <laughs> หางเสือที่หน้าตามันดินพอกหางหมูสูตรบุญยังรับรองว่าเอาชนะคุณบรรลุได้อย่างแน่นอน
ไม่ขึ้นหรอกมันก็แค่หันแค่นี้เฉยๆ
นี่ มา
มันไม่ขึ้นแต่ทดสอบได้
ตอนนี้เราได้หางเสือแล้วขั้นต่อไปเราจะทำการ
ขั้นต่อไป เราต้องมาช่วยกันตกแต่ง
เดี๋ยวมึงเก็บขยะอะไรมาเนี่ย
เอาทำไร
เอามาทำอะไร
แล้ววางอ่ะ
ของของตาเด่นของน้าเด่นเนี่ยข้างๆเขามีอะไร
อ๋อ
เขามีอะไรพ่อ
อ๋อเองยาวกันคงใช่ไหม
อ่า
เองไปเอาไปอีกถุงหนึ่ง
มัดคู่
ปัดกู้
เดี๋ยวหนูเตรียมเชือกฟางไว้แล้วพ่อ
พ่อ
ได้
เดี๋ยวเราร้อยเลยข้างสองข้างรอบๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ ถ้าถุงแตกในขยะเกิดแม่น้ำเลยนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเรา
ยิบหายโดนด่าเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะค่อยๆมัดทีละขวดละขวด
ยิ้มใหญ่นี่เลย เดี๋ยวเราหาถังให้นะสองใบพอแล้ว
เออนู่นไงถังนู่นไงไหมถัง
ซ้ายขวา เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่ออันนี้หนูจะมัดเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะมัดขวดเป็นห้อยห้อยห้อยเป็นกระโปรง
อย่าคิดเยอะวิศวะ
อ่ะได้
ห้อยแบบไหนห้อยแบบไหนห้อยแบบไหน
ก็เดี๋ยวจะมัด
อ๋อก็จะมัดเป็นพวง
อ่าเป็นเป็นแพ
อ่าได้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 เออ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 ใช่ใช่ใช่
แบบนี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมัดเป็นแพห้อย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 ยาวเลย
อ๋อโอเคโอเค
ได้
อ่า
โอเคดูสกปรกดี
ดูเยอะดี ดูพยายาม
เออแล้วแล้วเอง
แล้ว พ่ออันนี้อันนี้นี่ทำยังไงเดี๋ยวเรามัดอ้อมไปข้างใต้เรือเลยให้มันอยู่ให้ได้อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องติดธงขึ้นไปอีกโอ้โห
ก็ก็มัดลอดใต้ไปดิ
เออมัดลอดข้างใต้
เออ เอา
ก็นี่ไงมัดนี่กับมัดมัดนี่แล้วก็มัดนี่ไง
มาดิ
เดี๋ยวพ่อต้องเอาไม้มาอันหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องติดพวงมาลัยด้วยพ่อ
เออ อ้าว ได้
ต้องแฮนด์
ได้เลย
อ๋อนี่หมายความว่าเราจะเรียนแบบตาเด่นหมดเลยเหรอ
เราไม่ได้เรียนแบบพ่อ
เราอย่าไปเล่นแบบตาเด่น
ก็ รู้แล้วเองจะทำตัวสลัดแบบตาเด่นใช่ไหมเองก็ต้องเอาไม้ไผ่มาวางอย่างนี้อีกอะทำป่ะ
เดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นฟ้า ไม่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 วางหนูจะใช้เชือกฟางแล้วห้อย
ไม่วาง อ๋ออ๋องั้นก็ผูกผูกนี่ไง
ห้อยขวด ผูกเฉยๆผูกเฉยๆ
นี่ ใช่เดี๋ยวเอาเชือกเอาเชือกเอาเชือกนี่ผูกตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยผูกสองข้างอ๋อได้
อ่าผูกเฉยๆ เพื่อเพื่อที่เดี๋ยวจะได้มัดอะไรขึ้นไปข้างบน
อ๋
โอ
ได้
อนี่ไง
เคโอเค
เดี๋ยวเอา
พวงมาลัยไม่เอาพวงมาลัยไม่เอา
อ่ะป้าเดี๋ยวรออุปกรณ์ก่อน
<laughs> สัตว์ไม่บ้องทำไม่ได้กูบอกให้
เอาไว้
เข้าแล้วแหละ
ตัว
หน่อยนึง
ตัวว่าเรือมันจะล่มเพราะไม้นี้บอกว่า
อารมณ์เพราะมึงทำนี่
เฮ้ยเราต้องเชื่อมั่นนี่
อันนี้ทำอะไร
ตอนนี้พอเอา
หน้าที่มันคืออะไร
ก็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 เดี๋ยวเขาจะเอาอะไรผูกบนนี้แล้ว
หน้าที่ก็คือ
ใส่
เออ
ก็
ตรงนี้เหรอถัง
ใช
แล้วก็กัน่ขวดที่เขาจะมาผูก
ตรงนี้เหรอ
กัน
เนี่ยเอา
ลอยด้วย
ล้ม
เอาเอาแคปซูลถังใส่ตรงนี้ก็ได้
เอาถังสอง
เอ
เลยนะ
อัน
อก็ถึงได้บอกไม่ต้องไปเอาขวดเราเอาเอาแค่เอาแคปซูลใส่ถังนี่ก็พอแล้วกันโคลง
เดี๋ยวไปเอาแคปซูลมาลองนะ
ไปเอามาไปเอามา
แคปซูลมาลอง ดูไว้นะน้องๆบางครั้งใต้ต่ำต่อทำอะไรก็ได้อย่าคิดเยอะวิศวกรรมอยู่รอบตัวเรา ทำอะไรอ่ะมึงเนี่ยอยากจะมีเสากระโดงเรืออย่างเดียวเลย
อยากมีอ่ะตัวไม่เคยเห็นเลยสมัยก่อนอ่ะเขาจะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าพนักที่นั่งอ่ะแล้วเขาก็จะมีโค้งๆอ่ะพ่อเขาจะมีโค้งๆล่มไง
ใช่
เออเราต้องทำล่ม
ทำเป็นลิงโปงเหรอ
เลยโป
ใช่ใช่นอนมันจะได้ไม่ร้อนเพราะว่าเราจะต้องไปอัมพวาไง
ลิงโปง
นี่ถ้าวิ่งดีนี่นู่นเลยทะลุดำเนินเลยนะเนี่ย
เออไปดำเนินเลย
คงมาแล้วใช่ไหมตัว
อ่ามาแล้วอันนั้นถ้าสมมติว่าเราเราไม่มัดนี่มันก็ปิวนะเวลา
ฮะ
อะไร
ตอนลมปิวอ่ะ
อะไร
สามสี่อะพอ
ตอนนี้เรือมึงแรงขนาดไหนเนี่ยขนาดอันนี้ปิวอะ ฮะ
คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อน
อีพี นี้บอกว่าอย่าคิดเยอะ
ว่ายังไงคะเรือบรรเจิด
วันนี้เราต้องบอกเลยว่าเราใช้คาถาเรียกแม่ยานางมาด้วยว่ะอย่าว่าเวลาสตรีมีครรภ์อย่าร้องทักคนมีของอย่ากลั่นแกล้งกันนะสาธุสามครั้งแล้วหันไปมองได้เลย
อ่ะสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
อะไรอะไรคะ
แม่ย่านางเหรอคะ
ก็
แม่ยานางไข่เบียดค่ะ
ไม่ได้
ชื่อนะ
แม่ยานางไข่เบียด
ชื่อแม่นางใครเบียร์
ต้องไปคุ้มครองลูกค่ะ
ชื่อไม่น่าของลูก
ใช่ค่ะแม่ยานางเป็นห่วงลูกค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมที่จะเจอเรือไอ้บรรเจิดหรือยัง
ตั้งแต่ตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วค่ะตอนนี้เหงื่อเป็นเกลือแล้วค่ะ
เรือยังไม่ได้ลงน้ำเลยแม่นางสิงเรือไปแล้วอ่ะ
ของเรือด้วยนะพ่อและนี่ก็คือเรือไอ้บรรเจิด
ไม่ อย่าว่าคุ้มครองเรือเลยคุ้มครองตัวเองยังไม่ได้เลยยังโดนขนาดนี้เอามา
เป็นเป็นยังไงทุกคนเออหน้าตาก็ดูดีขึ้นมาเลยนะ
เฮ้ย
จะเสากระโดงหัก
กระโดงเรือ
อ่านี่เรามีแท่นกันโคลงแล้วก็มี
เฮ้ยติดอะไรวะ
ยกกระลอนขึ้นมาอ๋อไม่ได้ถ้าขึ้นมาสุดติดกระลอน
ตกแต่งนะคะ สีสัน
มึงถามว่าติดอะไรมึงไม่ดูแหละว่ามึงใส่อะไรเข้าไป ไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดอะไรวะ
ใส่ไม่ดูสภาพรถ
ดัง
เดินหน้าเดินหน้ารถหน่อยดิเดินหน้ารถหน่อย
เลย
โอเค
อ่า
เฮ้ยติดอะไรวะ
ติดกระลอน
ระวังถังหักนะ
เฮ้ยเอาอะไรซ้อนใต้เรือเนี่ยมันจะได้ไม่ค้ำนะ
เออเอาเอาซ้อนใต้เรือ
วางไขว้ไปวางไขว้ไป
เอาอะไรอ่ะ
วางไขว้ไปได้ไหม
ตอนนี้ก็มีแบบพระอภัยมณีอ่ะ
เอาไปเอาพระมาเป็นมณีวางใต้ดิพี่
เออใช่
เออมึงยกไปเงี้ยกัน
มีไม้อ่ะไหมล่ะสอดให้
เฮ้ยเก้าอี้ไง
คานล่าง
ท้องเรือ
คานล่างพ่อเอาไม้มาคานล่างอ่ะพ่อ
ให้ท้องเรือมันนั่งแทน
ตอนนี้เรือไอ้บรรเจิดก็
ลำบากเลยปกติขนได้ตอนนี้ลำบากแล้ว
ตอนนี้ลำบากในการขนนิดนึงนะคะ
ไม่ถึงไม่ถึง
นี่ค่ะทุกคน
อ่าความยาวเท่ารถอ่ะพ่อ
อ่าตอนนี้ก็มีการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะตอนนี้
เรียก
เครื่องหางเสือ
เรียกว่าตกแต่งครับ
เรียบร้อยมีแฮนด์นะคะเอาไว้ให้คนถ่ายรูป
บิดเล่นพวงมาลัยพวงมาลัย
พวงมาลัยให้คนแบบว่าจับไม่รู้ทำอะไรระหว่างนั่ง
ไม่ไม่อันนี้พวงมาลัยซื้อมาไหว้
พันท้ายเขาเรียกพันท้าย
เอาเป็นว่า อี พี นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเรือไอ้บรรเจิด อี พี สองเนี่ยมันจะแล่นได้ดีกว่าเดิมไหมนะคะแล้วก็ปัญหาตอนนี้หัวเทียนพี่ยิ้มก็เตรียมหัวเทียนเตรียมเครื่องมือขึ้นไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปแล่นถึงไหนนะคะแล้วพร้อมหรือเปล่าที่จะไปสู้กับเรือบรรลุไปดูกันเลย
พอได้ดิ อ๋อไม่ได้เปิด โอเค ก่อนที่จะนั่งเรือฮะ นั่งรถไปก่อน แม่นางไข่ออกอีกแล้วแม่นาง
น้ำแน่นอีกแล้ว
รู้สึกว่าจะเป็นใจให้กับเราจริงๆ
ตั้งแต่มาเล่นเรือเนี่ยเรามีตารางน้ำเช็คเลยใช่
อ๋อเราสนใจตารางน้ำมันพิเศษ
ใช่
ตัวเล่นเรือครับ
เราเล่นเรือ
เราเล่นเรือแล้ว
เราเข้าวงการเรือแล้ว
นี่มีกระเป๋ากันน้ำด้วย โอ้โหพร้อม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกงานนี้เดี๋ยวเราจะต้อง
รู้สึกอยากจะออกทริปยังไง
เราอยากจะออกทริปเดี๋ยวขอตังค์ซื้อเรือเดี๋ยวไม่หรอกนี่นี่เรา
ลำนี้
เข้าวงการเรือเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้ทำความรู้จักกับคุณดิวเพราะคุณดิวเขามีเรือยอช
แล้วเราอะ
เรามีเจ็ดเรือยอชเดี๋ยวเอาเครื่องลงก่อนเครื่องลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทับมัน
เฮ้ยระวัง
เอาละ
อ่ะ
ตอนเนี่ย
ลองยก
นี่ engine ของเราเดี๋ยวเขาเอา engine วางนู่นก่อนนะ
วันวันหนึ่งชีวิต
เฮ้ยดูดีว่ะดูมีชีวิตชีวาดูมีสีสันว่ะพี่
หนักชิบหายเลยเนี่ย
ตอนแรกมันดูไม่มีสีสันอ่ะ อันนี้มันดูแบบเอออะไรอ่ะกลางแม่น้ำ
ดูดูเป็นคนบ้าขึ้นมา
วางก่อนวางก่อน
ดูดีอ่ะ
ไม่ไม่พี่พลาดเลยเดี๋ยวขวางขวางระวังเกี่ยวปูนสไลเดอร์สไลด์เลย
ระวังระวังยางเกี่ยวนะยางล่างอ่ะ
ไปไป
สไลด์เลย
โอเคเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
สวยเลยอ่ะ
เฮ้ย
โคตรเท่
เฮ้ยอันนี้แลดู
จำจัดเลย
แลดูมีชีวิตชีวา
ดู
เออ
ดูเรือคนบ้ามานิดนึง
เอาเป็นว่าถ้าตัวกับพ่อดับกลางแม่น้ำมีคนเห็นน่ะ
อ๋อเออเออนี่ส่องจากดาวเทียมลงมายังรู้
เพราะว่าเด่นมาก
เออเออว่ะตัว
เลย
เอาเอาไปใส่รถนะ
เห็นไหมล่ะไม่เชื่อ
ไว้ไว้
อ่า
เมีย
เนี่ยพ่อเดี๋ยวค่อยเคลียร์เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เมียบอกแล้วเตรียมมาพร้อมทุกอย่าง
บอกแล้ววันนี้เป็นเขาเรียกโปรเจกต์ว่าอย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะกับเรือไอ้บรรเจิด
นี่ หางเสือที่น้องๆสั่งมาให้ทำอย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะ
อืม
มึงอย่าเข้าไปใกล้เรือปัดผักตบนะเขาปั่นมึงเข้าทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ
พร้อมไหม
พร้อม
อ่ะไป
เอากล้องให้พ่อไปพี่ชาติ
อ่ะ
เรือไอ้บรรเจิดเวอร์ชั่นสองแจ่มกว่าเวอร์ชั่นแรกยังไงไปดู
อย่าไปอีกแม่นางอย่าไปอีกเข้ามาในซุ้มเลยแม่นางอ่ะเออ
นี่ค่ะพิเศษตรงมีแม่ย่านางเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ทดสอบหน่อยทุนทุนเรือเป็นไงพ่อ
เอายกซ้ายยกขวา
นี่ไงนี่ไง
กันโคงดีไหม
นี่ไงไม่มี
เอ
เฮ้ยไม่โค้งเลย
อ
ถ้าถ้าเก่านะอย่างนี้เราหัวตำไป
ว่ะ
เออ
แล้ว
สุดยอดเลยพ่อโอ้โหเป็นไง
เออ
ดีขึ้นเลยใช่ไหมพ่อ
นี่เปิดนี่เปิดยัง
ดี
ยังกดที่หัว
อ่ะตัวเปิดให้พ่อหน่อยเฮ้ยโคตรเด่นเลยอ่ะดูดีมาก
เอาละ
นี่นะอันเนี้ย
เออ
โอเคพร้อมนะ
ครับ สุดยอดครับสุดยอด
กับหางเสือหางเสือตะยังที่ตะยังทำ
สุดยอด อ่าลองดิ
อ่ะไปดูกันเลยเอ
เฮ้ยติดง่ายเลย
อ
เล็กเล็กอะไรเล็กอ่ะ ฮะ
บอลรู้แล้วเจอแล้วเจอ
พายก่อนพายก่อน
อ่ะพ่อระวังกล้องหล่นนะ
พายก่อนพายก่อน ท้ายเรือก็ไม่จม
ดีสินี่เป็นไง
อ่ะ เอาไป
เออดูปลอดภัยขึ้นเยอะเลย
ใช่
อ้าวไป
<laughs>
ไป
เลย
ไปแล้วนะ
สุดยอด
เออไป
ไป โชคดีมีชั
ไปนะ
ไ
ย
ไปนะ
ป ไปสู่ที่ที่ชอบที่ชอบ
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ชอบอยู่ที่นี่แหละ
เอาห่วงยางไปมี
เออ
เดี๋ยวกูจะมาสิงมึง
ห่วงยาง
เฮ้ยมันดีขึ้นเยอะเลยนะ
มีห่วงยางครับ
เอ้ยดูดีว่ะ
เฮ้ยตัว
โอเคบ๊ายบาย
ดีจริง แบบว่าไม่ไม่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าโค้งอ่ะ
เ
เอ
เอาเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
ออ
อดูดิดูดิดูดิ
โอเคดูปลอดภัยขึ้นเยอะเลย
ไป
บ๊ายบาย
ไปนะ เฮ้
บ๊ายบาย
อยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวโทรมา
โอเคบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยยังไม่ได้
เรือไอ้เจิด
กดให้จมกดให้จม
เรือไอ้เจิดเวอร์ชั่นสองนะคะดู
เอ๊ะกดให้มันจมไว้เลยพัดอ่ะ
เลย
ไปแล้วค่ะสองคนพ่อลูก
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งดีเลยเนี่ย
เออ เฮ้ยได้อย่างนี้วัดใต้ได้ แต่คราวนี้ว่าเครื่องอ่ะมันใจนั่นเปล่าอ่ะ
ฮะ
อย่าอย่าให้มันกินมากกินมากเดี๋ยวมันร้อนจัด
พัดไหมนะ
เออเฮ้ยดี
วิ่งดีวิ่งดีเฮ้ย
บ๊ายบาย แถวเลยสนุกมากเลย
อ้าวยังไงเนี่ยพี่ แล้วเราจะไปไงอะพี่
ไหนวะ
เราไปยังไงเนี่ย
ไม่มี อีกแกซ่อนไว้นี่แหละ ปัญหาหนักเลยตอนเนี้ย
คือ
ไอ้ทางเรือไปได้แล้ว
เออ
แต่ทางบกไปไม่ได้
ทางรถไม่มีกุญแจ
ก็พ่อดันนำแกไปด้วยมั้ง
เฮ้ยพ่อปกติแกจะซ่อนไว้ใต้นี่นะใต้ยางอะไรนะ
เออ ลองหาดิปัญหางอกแล้วเรา
อ้าว
ไม่มีกุญแจแล้วเราจะไปยังไงอะ
เฮ้ย
น่าเลย
เราก็ไม่ต้องไปรับเขาปล่อยเขากลับกันเอง
เออเราก็ปล่อยทิ้งไปเลย
เฮ้ยพี่ลองโทรเขาเครื่องยิ้มเลย
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวหนูโทรเองเดี๋ยวหนูโทรเอง
มันจะได้ยินหรือเปล่า
กุญแจไม่มี
ซ่อนไว้ที่รถนี่แหละ
เออแกไม่ได้เอาไปหรอกเดี๋ยวขออนุญาตหากุญแจก่อนนะคะพี่ยิ้มอาจจะถึงก่อนเราก็ได้ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัยแทนแล้ว
เฮ้ยมาได้ว่ะ
สบายเลยอ่ะได้
เข้าไหนอะวะ
เนี่ยลุยเข้าไปอ่ะเดี๋ยวดูไม้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวลองกดไปกดดูก่อน
เฮ้ยแต่พอมีหางเสือแล้วมันวิ่งดี
เออก็พอบอกแล้ว ระวังลูก เฮ้ยจะเข้าไม่ได้มั้งเดี๋ยวดูดิ
นะ
เดี๋ยวลองดูดิ
ได้ กดได้อะ กดได้ปะ
อุ้ยหนัก
เหรอไม่ได้เข้าไม่ได้
ไม่ได้ไปวัดใต้ไหม
ฮะ
วัดใต้ไหม
ไปวัดใต้เลยเหรอ
อ่า เอาไหม
ได้นะได้เลย
เอาไหม
ได้อยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นวัดใต้
ไปวัดใต้เปล่าไปรับวัด
ไปรอหน้าวัดใต้ รอหน้าวัดใต้เลยนิ่งเข้าไม่ได้
ชัวร์ปะเนี่ย
ก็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 ลองดูถ้าไม่น่ากระพายไป
โอเคโอเคเดี๋ยวลองเนี่ยติดเปล่า
เฮ้ย ไป
ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเหม็นอ่ะ
เหม็นคัดเหม็นคัดไม่เป็นไรฮะ วัดใต้นะ
อ่ะไป
โอเค
ไปแล้วแล้วแล้วเราไปตามน้ำด้วยโอเคตามน้ำไม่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 ยากหรอก
เนี่ย
โอเค
ถือว่าเครื่องโอเคตอนนี้มากับแม่ย่านางอย่าไปกลัวมากับแม่ย่านางโอ้โถขนาดเรือสวายยังวิ่งได้ภาษาอะไรเราจะวิ่งไม่ได้ไปเดี๋ยวเราค่อยๆเตาะไปทางเขาเรียกว่าอะไรเพราะริมน้ำไปเรื่อยๆ
เออใช่
เราไม่ต้องซิ่งมากเราไปตามน้ำคัดไม่น่าเป็นไรมาก
ใช่ อ่าไป
โอเคไปครับ
ไปเจอวัดใต้
เดินทางครับ
Five minutes later.
พี่น้องพี่ชาติ แล้วเครื่องจะระเบิดแล้วยิ้มมันบอก
ก็ไม่เอากุญแจไปอ่ะน่าปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นเลย
เขาบอกกุญแจอยู่ในรถผ้าคีริ้วห่อไว้
โอ้โห
กูว่าแล้ว
ไปไปพี่น้องไปเอารถมาแล้วเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนกัน
แล้วลงเจอยู่ตรงไหนโอ้ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ลงเจไอ้นี่ไงไอ้วัดอะไรพี่ชาติ วัดบางม่วง ตอนนี้ฝั่งพี่ยิ้มก็ลุ้นกันมากเลยนะคะลุ้นว่าให้ไปถึงโรงเจเขาบอกกลัวเสียชื่อกลัวเสียชื่อบอกแล้วว่าให้พกเครื่องสองเครื่องแบบแบบนาเด่นก็ไม่เชื่ออ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งพี่ยิ้มกันว่าตอนนี้อาการเขาเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
เนี่ยมันพังออกไปเยอะเห็นป่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เข้าเลยไม่รู้
ตะลิงเหรอ
เออ เราไม่รู้ว่าข้างล่าง
ตอนนี้พ่อช่วยพายแล้ว ไปแล้วอีกแล้วอีก หวังว่าจะเป็น อี พี สุดท้าย ถ่ายหน่อยพ่อ
แล้วมาชมวิวกันหน่อยครับ
จะถึงหรือยัง
แต่ไม่ไหวครับดูหน้าพ่อดิครับ โอ้ โคตรเหนื่อยเลย
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย
พี่น้อง
ไหน
ไปรับเพื่อนกัน
โอ้ยติดพุงหมดแล้วเนี่ย
ดูดิ
พี่ชายเอาของลงหมดอย่างวะ
ค้างคืนในชั่วคราวครับพี่
ชั่วคราวครับ
อ๋อชั่วคราวโอเคครับเดี๋ยวเชิญ
แต่แต่แต่ตอนนี้ต้องรีบไปแล้ว
ทำไมครับ
น้ำมันจะตกขีดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เขาอีกเปลืองอีก
เร็วเร็วเร็วพี่รีบเลยเดี๋ยวน้ำมันหมด
ขวา
อ่าแล้วก็ขวาแล้วก็นู่นเลย ยาวเลยพี่น้อง พี่น้องว่าเขาจะมาถึงยัง
ไม่รู้แต่ตอนนี้เราอะถึงแล้ว
เราถึงแล้ว แต่เพื่อนเราจะถึงหรือยังไม่รู้นะคะนู่นที่เรานัดพบกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะมาถึงหรือยังนี่ เขาอยู่ไหนอะพี่
ถ้าเกิดบอกว่าอยู่หลังบ้านพลอยคือไกลมากนะ
โอเคงั้นเรานั่งรอกันก่อนนั่งแบบนี้จะได้เห็น
สวัสดีจ้า
เฮ้ยผู้โดยสารมารอรับแล้วยิ้ม
สวัสดีจ้า
ผู้โดยสารมารอขึ้นแล้ว
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพอดีเลยอ่ะ
ไม่ไปแล้วครับวันนี้เลิกแล้วครับเครื่องพังแล้วครับ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ววัดใต้
ไม่ไปแล้วครับคือ
ดับพอดีเลยอ่ะ
คือคือผมคืนคุณครึ่งหนึ่ง
อะไรล่ะวัดใต้นิดเดียวเอง
คุณครึ่งหนึ่ง
ไป
ตกลงตกลงกันเอาครึ่งเดียว
พี่หน่องลงมาเดี๋ยวพาไปวัดใต้
ทำไมอะเป็นอาการเป็นยังไงอะ
ฮะ
เครื่องไม่ไหว
เครื่องเครื่องมันไม่มีกำลัง
เออพอมันมันมันร้อน
เครื่องมันเล็กไป
เหรอ
จัดอ่ะ
ใช่มันมันบิด
มันร้อนจัดแล้วมันก็แต่ถ้าเกิดเครื่องดีๆนะ
แต่ตัว
ถ้าเครื่องใหญ่อีกหน่อยนะหูขับมันเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเพราะว่าเอาเครื่องเรือไอ้เครื่อง
เออเอาเครื่อง
เออไอเครื่อง
เครื่องดูด
เอาเลย
นั้นใส่แม่งเลยไหม
น้ำตัวนั้นอ่ะ
เอาเอาเอา
เอาหางใส่โอ้โห
ตัว
หืม
ตัวโคตรเด่นเลยอะตัวอยู่โค้งหนูนะพี่น้องใช่ปะวะเนี่ยเพราะว่ามีผ้าสามสีเนี่ย
อ่ะ ใช่ปะ
จริงโคตรเด่นเลย
จริงเหรอ โอ้โห
ใช้ได้
เนี่ย
มันไม่มีแรงแล้วลูก
หมดหัวเทียนเสีย
อ๋อเครื่องเครื่องไม่เครื่องไม่มี
ไปต่อปะล่ะ
ไม่ไม่มันไปไม่ได้แล้วสิลูก
torque
ไปไม่ได้แล้วเหรอ
ไปไม่ได้แล้ว
ถ้ามันไปได้เราก็จะไป
พังพอดีเลย
ตัว เอาแล้วเราเปลี่ยนเครื่องให้มันไปได้
มันมีมันมีเครื่องสองแรงอยู่ตรงบ้านพ่อไม่ใช่เหรอ
ไปได้ทั่วประเทศไทยได้ปะ
ใช่เอา
นี่
สองแรงหรือห้าแรง
เดี๋ยวเอาเครื่องตัวนั้นมาเปลี่ยนหาง
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราหางกันที่ใส่ได้ป่ะไม่รู้เลย
พ่ออยากเอาแบบว่าไปให้ได้ทั่วประเทศไทย
ฮะ ได้ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดเครื่องตัวนู้นน่ะเพราะว่ามันเป็นเครื่องรอบรอบสูงไอ้
เออ
ใช่
นี่มันเครื่องรอบต่ำ
เออ
อืม
ไอ้นี่ถ้าเร่งมากแล้วมันจะเป็นอย่างเนี้ย
เอาเลย เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าสมรรถนะเรือไม่ใช่สมรรถนะโครงสร้าง
ใช่ แช่พัง ได้ ขับดีนะ
โครงสร้างโอเคแล้ว
ขับดีนะเป็นเล่นไปนะ
ก็พูดง่ายๆว่าได้นะแต่ได้ชั่วครั้งชั่วคราวถ้านานมากเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคลัตช์ไหม
ใช่
พ่อระวังร่วง
แค่แค่แค่ข้ามแม่น้ำมาพอได้
ได้
สบายโอ้โหนี่แช่มาแบบโอ้โหพ่อช่วยจ้ำถึงจะขึ้นน้ำอ่ะ
แล้วก็ออก ออกมาจากกระทงมาได้ไอ้เก็บกระทงแต่ถ้าเกิดจะขับอย่างวัดเชียงเลนไปวัดใต้มันไกลเกินไป
ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยน
เมื่อกี้ข้างข้างทางเป็นยังไงบ้างคะระหว่างข้างแม่น้ำ
ก็ ก็โอเคนะภาพรวมก็คือวิ่งเร็วนะ
เอากล้อง
วิ่งเร็ว
วิ่งเร็วอยู่นะตัววิ่งเร็วเลยอ่ะ
วิ่งเร็ว
คิดว่าเราควรซื้อเรือซื้อเครื่องให้เป็นกิจจลักษณะดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังก่อนลูกเดี๋ยวก่อนแป๊บเดียวเอาเอาเครื่องขึ้นแล้วเลย
อ่าเดี๋ยวไปยกเครื่อง
ร้อนเมื่อกี้ที่ปล่อยมันร้อนมันร้อนจนสั่นเลย ฮึบ โคตรมันเลยจริง
สนุกไหม
มันมาก
คุณพูด
โอ้มัน
คุณพูดว่าโคตรมัน
มันพ่อพาย
คุณพูดว่าโคตรมันคุณไม่ถามผมเลย
พ่อพายช่วย
ดับไปรอบนึงหัวเทียนบอดเออ
ดีนะที่เอาหัวเทียนไปด้วย
ใช่หัวเทียนเสียเนี่ยหัวเทียนดับตรงบ้านพลอยตรงที่พี่หน่องโทรมาพอดีอ่ะ
ตัวมีหัวเทียนก็เลยโอเคเลย
ก็เลยขับมาต่อ
ถ้าไม่มีหัวเทียนก็เรียบร้อยไปแล้วครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยเหมือนเดิม
พ่อแต่เด่นมากเลยนะเด่นมากเลยธงเทิงเห็นมาแต่ไกลเลยอ่ะ
เย็นนี้ก็ไม่ถึง บอกเลยว่าตาเด่นสู้ไม่ได้แน่นอนรอบเนี้ย
เออพอที่จะแบบไปแข่งได้ยัง
ถ้าถ้าไม่เปลี่ยน อีพี
เครื่อง
สามพ่อป่วย <laughs> พ่อป่วยนะ
เออเปลี่ยนเครื่องอ่ะเครื่องกันเหรอ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนเครื่องอีพีสามพ่อป่วยนะ
เฮ้ยแต่ว่าแต่แต่ว่าตาเด่นเขาก็ใช้เครื่องตัดหญ้าเหมือนกันนี่
ใช่ตาเด่นก็
ของตาเด่นกันลอยดีว่ะ
ตาเด่นเรือมันหนักแล้วมันพุ่งมันพุ่ง
เออเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมของตาเด่นแกทำไมมันลอยดีว่ะแต่ของเราทำไมมันตื้อหรือว่า
พุ่ง พุ่ง มันตื้อน้ำเนี่ย
มันมันเกี่ยวกับอะไรวะ
ท้องเรือมันต้านเยอะ
ไหน
เราก็
กว่าป่ะมัน
ใช่
ไม่รู้ว่ะ
จุ่มเยอะกว่าของเขามันมันสัมผัสน้ำน้อยกว่าอย่างนี้หรอ
ใช่
อืมแต่
ไม่หรอกของเขามันเป็นเรือแบบที่ออกแบบมาเพื่อเพื่อพาย
ธนู เพื่อความพุ่งอ่ะ
พุ่งพายสามจึกมันพุ่งยิบหายเลย
เพื่อความพุ่ง
เฮ้ยแต่ของเรานี่เดี๋ยวถ้าเราเอาไอ้เครื่องตัวดูดน้ำใส่เพราะคิดว่าจบ
อืม อืม
รอบแม่น้ำได้เลยเพราะว่ารอบมันได้
แรงเลยอ่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีพีหน้าแล้วกัน
อัปเกรดเดี๋ยวไปดูเวอร์ชันสามอัปเกรดเอออัปเกรด
อัปเกรดอีกแล้วเหรอ <laughs> กูจะแย่
ทำให้ไปสามคนได้ดิเขาอยากไปด้วยอ่ะ
เออ เดี๋ยวซื้อแบบสตาร์ทมือเลยดีกว่าเครื่องอ่ะ
ได้ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถังเข้าไปอีกข้างละสาม
อืม
อยากอยากไปด้วยอ่ะ
ไปได้เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังแล้วก็นั่งคนละล็อกคนละล็อกเออ
อืม อืม
กะโหลกคัดร้อนจี่เลยดีกว่า
โอ้ยควันท่วมเลย
ดูดิจะไปหาหมอแล้ว
ทำไมมือไหม้
โอ้เต็มมือเลยเมื่อกี้เต็มหมัดเลย
บอกไงว่าอย่าจับ
เอา
อี พี หน้าทำร่มให้ด้วยนะ
โอ้คุณยังเอาร่มอีกเหรอ
ร่มด้วยพ่อ
แค่แค่คนลงไปนั่งนี่มันก็ตื้นน้ำตายแล้วร่มยังไปดึงลมอีก
ถ้าถ้าสมมติว่าเราร้อนเนี่ยพ่อเราเหนื่อยเราก็พักกินน้ำก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อได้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 
แต่ว่าตั้งแต่มีหางเสือมันขับดีมากเลยตัว
ดีขึ้นเลยใช่ไหมตัว
อืม
มีหางเสือกับมีสองลูกนี่ช่วยได้เยอะเลย
เออแจ๋วเลยว่ะ
ใช่
โอ้โหไม่น่าเชื่อกับอีพี
โอ้โห มากันยังไงอ่ะ
อย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะ
อย่า เยอะ
ถือว่าใช้ได้ทดสอบแล้วรับประกันชนะตะเด่นแน่นอน
อี พี หน้า
เออ อี พี หน้าท้าแข่งเลยแพ้เสียเรือ
ท้าเลยว่ะ เออท้าเลย เส้นชัยเส้นชัยอยู่ที่ไหนว่ากัน
เออ
ไปถึงด้วย
ฮะ
ปีหน้าถ้าเกิดเองไม่วางเครื่องใหม่นี่พ่อป่วยนะ ไม่ต้องเรียกพ่อแล้วนะ
พ่อเป็นกรรมการ
เออ
พ่อเป็นกรรมการ
เดี๋ยวแข่งเองใครเข้าสะพานคลอง
เออสะพานคลอง
คลองลัดก่อนชนะ
พ่อเป็นกรรมการอ่ะไปอี
ใช่
พี นี้ลาทุกคนไปดีกว่า
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกับโปรเจกต์เรือไอ้บรรเจิดแล้ว
โปรเจกต์เรือ เฮ้ยสนุกมาเรือก็สนุกเหมือนกันนะ
เจอกันใหม่ อีพีหน้าอ่ะลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโอ้ย